โชว์เสียงเท่ๆหน่อยดิ กลิ่น2T หอมๆเนี่ยเนาะมันเย้ายวนจังเลย <laughs> ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นลักษณะลูกค้ารอเอาเลยนะครับ FC รอเอาเลยนะครับ FC เจ้าของรถอยู่ไหนเอ่ยนะครับนู่นนะครับเอานั่งอยู่ในรถ เดี๋ยวก็คงออกมานะครับอ่ะ นะครับ โอ้ย <laughs> จริงๆวันนี้ถ้ามีเวลานะแดงอยากจะไลฟ์อยู่นะครับ แต่ด้วยความที่เวลามันก็น้อยเนาะนะครับ เวลามันน้อยแล้วก็ วันนี้ก็เรียกว่าใกล้ปีใหม่ก็เลยเร่งกันเต็มที่นะครับ speed กันเต็มที่ไว้ว่างั้นเถอะนะครับ ก็มีหลากหลายคันนะครับที่ เตรียมส่งไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า VR นะครับส่งไปแล้วนะครับ เจ้า เวฟ125นะครับ ก็เตรียมพร้อมรอส่งนะครับ แล้วก็คันนี้แหละนะครับ อีกคันหนึ่ง คันนี้คือคันไหนนะครับ ก็คือ Serpico แปลงช่วงล่างนี่แหละนะครับตะกี้ทำอะไรนะแดงนะครับ วันนี้ก็มีการเก็บงานใส่เปลือก แล้วก็เมื่อกี้นะครับ ซึ่งกำลังเสร็จเนี่ยนะครับ ก็คือติดตั้งบังโคลนหน้านะครับ พร้อมกับไล่ลมเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ว่างั้นเถอะนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของงานเก็บนะครับ <laughs> เก็บอะไรนะครับ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะทำการ test กันสักหน่อย test กันสักหน่อยนะครับจากปุ้นปุ้นบั้นบั้นนะครับ ก่อนที่จะ นำนะครับกลับบ้านนั่นเอง <laughs> โอเค